แรกนะครับ ไม่โฟกัสเลยฮะ แปลกมาก ให้ลองดิ อืม ได้อยู่ครับ นี่ครับ แล้วก็มีโค้ดยันอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ ตรงพระหัตถ์ขวานะครับ แขนขวาเนาะ นี่ครับ อันด้านบนก็จะเป็นพญานาคเหมือนกันครับ นี่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเศียรนะ นี่เนาะ สวยงามเหมือนกันครับผม เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันนะครับ นี่องค์นี้เล็กมากครับ เล็กมาก ดูกัน ดูนิ้วผมนะครับ เทียบนิ้ว ข้างบนเขียนว่าสุทธสีโลนะครับ รุ่นนี้จะสร้างปีห้าเก้าเห็นไหมครับ หลวงพ่อทอง ห้าเก้านะครับ